ค่ะ ก็พบกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วแหละ คราวนี้ก็ผึ้งก็อยากจะมาคุยต่อในเรื่องของการที่เรารับมือกับช่วงcovid 19 เนี้ย สำหรับตัวผึ้งเองอะค่ะ โดยปกติแล้วอะผึ้งจะเป็นคนที่ไม่ค่อยวางแผนอะไรมากมายในการใช้ชีวิตมากนัก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่พอช่วง สถานการณ์อย่างเงี้ย เราจะต้องมีการวางแผนบ้างแล้วล่ะ เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการป้องกัน หรือว่า คิดถึงอนาคตว่าเราจะเตรียมตัวยังไงอะค่ะ ค่ะ แต่อย่างแรกเลยเราต้องแยกแยะก่อนนะคะว่าอะไรบ้างที่เราควบคุมได้เราจะได้วางแผนอันนั้น แต่อันไหนที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ปล่อยมันไปค่ะ แล้วก็ยอมรับปรับตัวเข้าหามัน ในแบบที่ทุกคนเขาก็ปรับตัวกันไป แต่ส่วนไหนที่มันขึ้นอยู่กับตัวผึ้งเองเนี่ย อันนั้นน่ะผึ้งก็จะเอามาค่อยๆวางแผน อย่างแรกเลยค่ะที่ผึ้งวางแผนก็คือเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เวลาไหนที่เราแบบ จะเอามาทำงานนะคะ เพราะว่าเราทำงานที่บ้าน มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันที่เราจะ หาเวลาที่จะ แยกว่าอันไหนต้องทำงานนะ อันไหนต้องพัก อันนั้นต้องนอนได้แล้ว หรือว่าพอได้แล้วเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็คงจะต้อง ค่อยๆปรับตัวไปอะค่ะว่า ช่วงไหนที่เราจะใช้เวลาพักแล้วก็เวลาทำงาน ค่ะ แล้วก็เวลาเนี่ยค่ะ มันค่อนข้าง ยาวมากในช่วงนี้ ซึ่งเราก็จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ฝึกทำอะไรที่เราไม่เคยทำ หรือว่า ได้ทำสิ่งที่ทำเก่งอยู่แล้วให้มันดีขึ้น อย่างเงี้ย ก็เวลาช่วงนั้นนะคะที่เราจะเอามา ใช้ให้มันมีคุณค่ามากขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งที่วางแผน ก็คือเป็นเรื่องของการรับข้อมูล เพราะว่าเราอยู่กับบ้านเนี่ย เราก็รับสื่อรับข้อมูลเยอะมาก ถ้าเราไม่สามารถวางแผนว่าข้อมูลแบบไหนที่จะเอาเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราก็จะเอาทุกอย่างเข้ามา มันเหมือนเรากินนะคะ ถ้าเราไม่เลือกกินเลย เรากินอะไรก็ได้ ร่างกายเราก็จะออกมาแบบนั้น เหมือนกันค่ะ ข้อมูลถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะเลือกว่าข้อมูลแบบไหน ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจ ที่จะช่วยให้กำลังใจ ก็เราเอาข้อมูลนั้นค่ะ เข้ามาในตัวเรา มันจะได้ทำให้อย่างน้อยเนี่ย เราไม่ต้องเก็บขยะเข้ามาไว้ในชีวิตของเราเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เราต้องรู้สึกได้ว่า ข้อมูลที่รับเข้ามาเนี่ย มันจะส่งผล ออกไปอะค่ะ จากตัวเรา ที่เราจะมีผลกระทบกับคนอื่นไหม สมมุติ เราดูข่าวหรือดูสื่ออะไรที่มันแบบ ทำให้เราโกรธอย่างเงี้ย มันโอเคมันเป็นความจริงนะคะ แต่เราให้อารมณ์โกรธของเราที่มีส่งต่อไปยังคนอื่นหรือเปล่า เนี่ยเราก็ต้องจัดการข้อมูลที่รับมากับตัวเราก่อนด้วยอะค่ะ ก็อันนี้มาจาก ข้อพระคัมภีร์นิดหน่อยค่ะ ที่บอกว่าให้เราอะปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างที่เราปรารถนาให้เขาทำกับเรา อะไรที่เราไม่ค่อยชอบเราก็ไม่ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้ยังคนอื่นๆนะคะ ใช่ไหมคะ อะไรที่เพื่อนๆรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราทำให้กับคนอื่นเขาไม่ชอบ เราก็ไม่ชอบเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องส่งข้อมูลที่ไม่ค่อยดีออกไปอะค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าชีวิตประจำวัน ข่าวหรือข้อมูลร้ายๆมันก็มีทั่วไปอยู่แล้ว ให้เราแบ่งปันสิ่งดีๆเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น เวลาที่เราจะใช้แบบพัก เพื่อจะสำรวจตัวเราอะค่ะ เราสำรวจตัวเราได้ในความเงียบหรือให้เวลากับตัวเองเนาะ เราจะได้รู้ว่าเอ้ยมีอะไรที่ เราต้องเปลี่ยน หรือมีอะไรที่เราต้องรักษาไว้นะ ยังต้องทำต่อไปนะ เพื่อพัฒนาหรือว่าเพื่อจะให้มันเกิดคุณค่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมใช้เวลาที่สงบด้วย เพื่อที่ จะสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจากที่ที่มันสงบแล้วอะค่ะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะว่า จะแบ่งเวลายังไง จะวางแผนยังไงอะค่ะ อย่างน้อยสิ่งที่เราได้วางแผนก็ดีกว่าเราไม่ได้วางแผนอะไรเลย แล้วก็พอเราเจออะไรเราก็จะรับมือได้ยากนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ฟังแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ